สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อเพื่อนฉันเป็นเกย์จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะฉันจะไปหาเพื่อนน่ะ พาไปหน่อยสิ เออเอาคุณ ผมยังไม่ได้ตอบตกลงเลยนี่ นี่ไงคุณกำลังตอบตกลงไงเนี่ย คุณอุ้มผมอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมเป็นผู้ชาย แล้วอย่างไรเล่า ไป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 เป็นเพื่อนฉันหน่อย เพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนผู้ชายอะ ผู้ชายจ้ะ ผู้ชายเหรอ เธอมีเพื่อนผู้ชายด้วยเหรอ อ๋อยมีสิ คิดว่าฉันไม่มีเพื่อนผู้ชายหรือยังไง ไม่อะไม่เห็นไม่เห็นเธอเคยบอกเลยนี่ อ๋อ ไฮกายแกหวัดดีจ้าเพื่อนสาว แกพาใครมา นี่ แฟนฉันแหละ อ๋อหวัดดีค่ะหวัดดีครับ หวัดดีหวัดดี ตามสบายเลย โอเค อืม แกวันนี้ไปทำอะไรดีอะฉันไม่รู้เหมือนกัน เออ เดี๋ยวฉันซื้อหมูกระทะเลี้ยง ได้ได้ได้จะซื้อหมูกระทะเลี้ยงใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อหมูกระทะก่อนนะ พวกแกสองคนก็รออยู่นี่แหละ โอเคโอเค กลับมา อย่าหนีไปไหนละกันน่ะ โอเค ไม่หนีไปไหนหรอกจ้าฉันหนีไปไหนได้ล่ะ ก็ไปซื้อหมูกระทะดีกว่ามากินกับเพื่อนนานๆเจอกันทีหนึ่งนี่ ปีหนึ่งเจอกันทีหนึ่งบ้านอยู่ใกล้กัน แต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หมูกระทะตรงไหนนะ ใช่ใช่ใช่หมูกระทะตรงฟาร์มนั่นไงว่าแต่คุณชื่ออะไรอ่ะ ฉันฉันมีสองชื่อน่ะ ชื่อที่แม่ตั้งกับชื่อที่ตั้งเองอ๋อชื่อที่ชื่อชื่อที่ตั้งเองชื่อว่าอะไรเหรอ ชื่อว่ามิ้นท์น่ะ อ๋อมิ้นท์ ชื่อน่ารักจังแฮะ อ๋อขอบคุณครับ ได้ค่ะว่านายเป็นเกย์เหรอ ใช่ผมชอบผู้ชายด้วยกันน่ะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ น่ารักดีแฮะ น่ารักเหมือนกันแฮะทำไมหล่อจังเลยอ่ะผู้ชายคนนี้ แต่มันเป็นแฟนเพื่อนห้ามใจไว้ อืม ว่าแต่พี่เป็นเกย์หรือเปล่าวะ อ๋อ ก็นิดนึงน่ะ แต่แค่คบผู้หญิงเฉยๆน่ะ ไม่ได้บอกแฟนเลยเนี่ยว่าเป็นเกย์ จริงอ่ะ ใช่ พี่เป็นเกย์ เฮ้ย พี่หน้าตาดูเข้มๆนะเนี่ย ไม่ออกจะเป็นเกย์ซะหน่อย อ้าวฝั่งพ่อหรือตัว แฟนไม่รู้หรอกหน้า มาเร็วๆเร็วๆอุ้มเล่นไง อุ้มเล่น บ้าบอพี่น่ะ มันไม่ได้ ผมปล่อยผมนะ พี่จะพาผมไปไหนเนี่ย หืม มาเถอะน่า เสร็จแล้วกลับบ้านดีกว่าวู้ฮู้ ได้ไปกินหมูกระทะกับเพื่อนหลังบ้านสักที คิดถึงจะตายอยู่แล้ว รอตั้งนานคนก็เยอะเยอะ เฮ้ย ทำไมผ้าม่านถึงปิดนะ สงสัยนี่แหละ มาแล้ว เอ้าหายไปไหนกันล่ะเนี่ย ฉันบอกว่าอย่าหนีฉันไงหายไปไหน อย่าบอกนะว่า เพื่อนฉัน แอบกินกับแฟนฉันอะ ในห้องนี้ไม่มี ห้องหนูแน่เลยอะ ฉัน ฉันควรจะเป็นยังไงดีอะถ้าเห็นภาพบาดตาบาดใจ ฮะ นี่พวกแกทำอย่างนี้ฉันได้ไงอะ ตุด ตูดุดตุดตุดตูตูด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 ุดตูดุด ตุดตุดตูดูดูดูกุ๊กกรูกุ๊ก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  เฮ้ยเต้นไม่ชวนฉันเกินไปหรือเปล่า ขอเต้นด้วยคนดิตุดตุด ปุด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  ปุดปุดอะปุดปุด ปุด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  เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย